You make my days feel bright. I know everything.
อยากมีเธอในทุกฤดูต่อใจ
พี่เนยก็สวย
พี่จะทำอะไรไม่ได้ไปไหนทุกคนหนูไม่ได้ไปไหนหนูแต่งหน้าอยู่บ้านนะคะ คิดถึงคิดถึงจนงงจริงคิดถึงจนงง หนูแต่งหน้าอยู่บ้านทุกคนไม่ได้ไปไหนเลย เนียนปะ น้ำใสแต่งหน้าอยู่บ้านค่ะทุกคนทุกคนจะสงสัยอะไรกัน ตายแล้วฟ้าร้อง เธอคือฉันโกหกจนฟ้าร้องเหรอหรืออะไรอะ พี่เชอเพิ่งมาไลฟ์แล้วหลุด spoil งานอ้าว อ้าวพี่เชอจะหลุด spoil งานเหรอ ไม่ได้ไม่ทุกคนคือหนูแต่งหน้าอยู่บ้านจริงๆแบบตื่นมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออวันนี้อยากขยันแต่งหน้าหน่อยละกัน ระวังฟ้าผ่าจริงเธอฉันกลัวมากเมื่อกี้ ไม่เนี่ยเขารู้กันหมดแล้วบ้าบอถ่ายทำอะไรไม่มีเลยสบายอะไรไว้ตายละ หรือว่าฟ้ารู้ว่าฉันโกหก ก็ตาวิงไปสิคะ แต่งหน้าอยู่บ้านอืมจริงก็แบบ เออแต่งให้กำแพงมันดูว่าเราสวยแค่ไหนจริงเวลาเดินผ่านหน้ากระจกก็อู้ คนหรือนางฟ้าตกใจ ไม่เพราะว่ามันแดดอุ๊ย คือก็จะบอกว่าวันนี้มันแดดจ้าเลยอะแดดไม่จ้าทุกคนเราอยู่ในบ้านแดดไม่จ้าเลยเราอยู่ในบ้านร่มๆถ้าหยุดพูดถึงเรื่องงานก่อนเพราะฉันจะโป๊ะนะจ๊ะอ่ะเราย้อนกลับไปเรื่องอื่นเถอะนะขอร้องยกมือไหว้ก็ได้น้องจ๋าแต่งเป็น mermaid พี่เชอพูดใช่ไหม พี่เชอ spoil เธอพี่เชย spoil ไปแล้วอะอ่ะอ่ะงั้นหนูพูดให้ก็ได้ทุกคนก็คือจริงๆแล้วอะหนูว่าแต่งเป็นเมดูซ่า คือเรามานี่มาเรามาในธีมแบบแฟนตาซีกันแบบฮาโลวีน เธอแต่งเป็นฮาร์ลีควีนเฮ้ยทุกคนมายูเป็นฮาร์ลีควีนสวยมาก เธอเธอต้องไปดูมายูเป็นฮาร์ลีควีน
I am forty-eight Application มีไลฟ์ของน้องๆ เยอะแยะมากมายเป็นประจำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะดูสด และยังสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ติดตามได้ใน I am forty-eight Application บน App Store และ Google Play.